คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพ อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วกับเกม Treasure of Aztec นะครับผม สาวป่านี่เอง ทุนเริ่มต้นครับผม ห้าร้อย มาดูว่าวันนี้จะแตกเท่าไหร่นะครับผม มาเช็คก่อน เช็คก่อนว่า bet เท่าไหร่ดี อ่า เข้า bet หกเข้า ไปจ้า auto spin ครับ สวย combo ด้วย ขอ combo ด้วย ไม่ใช่มาทีเดียวหาย เออ ยังอีก อือหือ มาหน่อย มาหน่อย เออ เอไหม อือหือ เคมาเป็นตับ เจ ไม่เข้า เรียบร้อย อือหือ ยัง วันนี้ยังอีกยาวไกลครับผม เรื่อยๆ เรื่อยๆ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อุ้ย ใครที่ปีใหม่นะครับ อยู่ว่างๆ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน มาปั่นเล่นเป็นเพื่อนกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับผม คอมเมนต์ติชมได้นะครับ หรือว่าอยากให้รีวิวสูตร หรือว่าอยากให้ทดลองอะไรแบบไหนนะครับผม บอกได้เลยครับผม เดี๋ยวจัดให้ เกมไหนเบ็ดแบบไหนสูตรอะไร ใช้ทุนมากทุนน้อยบอกได้เลยครับผม อื้อหือ เข้าแล้ว super mega ครับผม ห้าร้อยสิบแปด บาท อื้อหือ แตกนอกก็มา เอาดีครับ มาเรื่อยๆ ขออีก ขออีก แบบนี้ขอได้อีก อืม scatter ยากแล้ว สองช่อง โอ้โห ไวมาแทน อด ไป อืม ยังไง อ้าย หมดรอบ โอเค บวก สามร้อย ไปต่อ เป็ด แปด อืม ไม่เอาดีกว่า ลองเช็คก่อน ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ขยับครับผม ไม่เข้า ไม่เข้า เปลี่ยน <laughs> เออ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า <laughs> ได้อยู่ก็แปลว่าได้นะฮะ เออ มีคอมโบให้ด้วย เอาดิ เอา แตกย่อมย่อม เอา เมกะมาเฉย สามร้อยแปดสิบหกครับผม อยู่ดีๆก็ได้เมกะครับ เออ ยาวๆ สามสิบดูก่อน บวกมาห้าร้อย หกร้อยนะครับผม ไปไปเรื่อยๆครับ scatter ลงสอง สอง สอง ยั่วบ่อยมาก ยั่วเก่งจริงๆ แดงลง อื้อหือ หัวแดงไม่ลง ถ้าหัวแดงลงนี่แจ่มเลย เฮ้ย ยังไง อื้อหือ ไม่เอาหมุนเล่นๆนะ มา มาหือ ไม่เข้า ไป หมดรอบ โอ้โห ต้องเปลี่ยนหน่อยนะฮะ ไม่ไหวแล้วเบสิบ ลดก่อน หายหายไปเลย อุ๊ย อื้อหือ วายมา ต่อไหม โถ่ย ไม่ได้เลย ไป ห้าสิบรอบ อืม วายมาเรื่อยๆครับผม scatter กับวายนี่มาเรื่อยๆเลยนะ อือหือ ต่อ เขียวเข้า ต่อไหม อือหือ ไม่ได้ ไปอีก สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใครอยากลองเล่นเกมนี้นะ หรือว่าเล่นชอบเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี อยู่แล้วนะครับผม อ่า สำหรับถ้าอยากเล่นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะ ผมมีลิงก์แปะไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผม กดเข้าไปได้เลยครับผม ระบบ auto ครับ สมัครง่าย ฝากถอนได้ที่หน้าเว็บเลย ทุกขั้นตอนรวดเร็วทันใจภายใน สาม นาทีครับผม เออ มาอีกแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับผม มินินะ มินิ เออ เอาดิ scatter นี่ออกสอง ออกสาม ยั่วจริงๆ เอา เอาดิ เอาดิ อือหือ เอาดิ เอา หลุนต่อ มาดิครับ scatter ไหม scatter อื้อหือ เงียบเลย เงียบกิ๊บ อืม มาต่อ คิว โอ้โห เจเป็นตับ มา ยังไง ฮึบ อือหือ แม่ scatter สามนะ มันต้องมีแล้วล่ะ ถ้ามาอย่างเงี้ย มันต้องมีเข้าฟรีแล้วล่ะ ไม่ต้องซื้อหรอก เดี๋ยวก็เข้าอย่างนี้ เดี๋ยวก็เข้าครับผม รอดูได้เลยนะครับ โอ้โห เงียบเลย เงียบกิ๊บ อือหือ เออ อ่ะ ยังได้อยู่ต่ออีกหน่อย โอ้โห สองคอมโบใส่ด้วย เอาดิ เอา scatter เข้าเฉย เออ พูดไปแมบๆ มันต้องอย่างนี้ดิครับ สักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่มา อือหือ พอเข้ารอบมาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะถูกเลยนะ เออ คิวไหม อือหือ คิวไม่ลง เขียว เออ สวย เคมา โอ้โห เคไม่ลงนะ อืม วายเข้า เค ก็โอ้โห ชอบมาสีเดียวกันยาวๆนะ แม่งชอบดัก เอามาดิ สิบมาแล้ว เคลงไหม เอาได้หัวเขียว เขียวเสร็จต่อ อือหือ ไม่ต่อ ได้แค่ก้อนโตนะครับผม สองร้อยสี่สิบ มา เหลืออีกสองรอบ ยังไง ยังไง อีกรอบหนึ่ง เออ ต่อไหม หน่อย หน่อยเลย <laughs> สามร้อย อ่ะ เมกะก็ได้ ได้เมกะ โอเค โอเค ถือว่าเป็น ปลอบใจ อ่ะ อ่ะ หกร้อยสามสิบสี่ โอเค ไปต่อได้ ไปต่อได้ครับผม อ่า ทุนตีขึ้นมาแล้วนะ บวกแล้วครับผม ทุนห้าร้อยบวกหนึ่งพันครับ ได้ตังค์ไปเที่ยวปีใหม่แล้วเด้อ งดกินบุฟเฟ่เด้อ แต่ว่าปีใหม่ก็ต้องกินหมูกระทะอยู่ดีนะครับผม มา เรื่อยๆ เรื่อยๆ อืม ยัง ยังเงียบอยู่อีก โอ้โห สิบ โอ้โห ไม่ได้ จบเลย เฮ้ย หาย สวย น้ำเงินเข้า อื้อหือ โอ้โห น้ำเงินไม่เข้า เขียวเข้า ได้อยู่ น้ำเงินลง โอ้โห เจเป็นตับอีกแล้ว เจชอบมาขวางนะเนี่ย อ่า หมด ต้องเปลี่ยนเบสแล้ว จังหวะนี้ อืม พันสี่ ทุนพันสี่ อ่ะ ลองสิบดูก่อน อ่ะ อ่ะ เข้า เข้าอยู่นะ อ่า ยังเข้าอยู่ เออ ไปดิ ห้าสิบซะเลย อืม อืม เคมา อืม เรียบร้อย คิว ไม่เข้า ปะโถเอ้ย scatter ก็ได้มา ขอ scatter สวยๆสี่ตัวครับผม เอ้ย อื้อหือ เงียบซะนาน เอาเข้าเฉย เข้าจริงด้วย ขอดีๆก็มา โอ้ โอเค น่ารัก ไปเลยครับ สิบ spin มา สวยวายเข้า เจลงไหม เอาโห วายเข้า สวยไปดีครับ scatter อีกตัวมา scatter อีกตัวมา อีกตัว โอ้โห มาวายต่อได้ลุ้น ได้ลุ้น ยังไง เคลง เค เค โอ้โห combo ต่อดิครับ เจ scatter เอาไว้ลุ้นที่หลัง เอา combo ก่อน <laughs> เจมา โอ้โห เจไม่มา ก้อนโตครับผม สองร้อย combo มันน้อยชิ้นนะนะ ไม่กี่ตัวครับ ยังได้ไม่เยอะ ยังไม่ถึงเมกะนะ อ่ะ ยูเทิร์นซะก่อน ถึงบางนาแล้ว แต่ยังไม่ถึงเมกะ มาอีกห้ารอบ ขออีกหน่อย มันน้อยไปอะตอนเนี้ย ต้องมีอีกครับผม มา สองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้าย เฮ้ย ไม่เอาเหงา เหงาไป เหงาไป ปะโถ สองร้อย ปล่อยเหงาเลย ตาย อืม เสียดาย ไม่เข้านะ มาลุ้นต่อครับ ข้างนอก ยังไง เอลง โอ้โห ไม่ลงเลย โอเคเข้า เขียวต่อไหม ไม่ต่อ คิว ไม่ได้ อือหือ ไม่ได้ ไปอีก เออ เจลง ไม่เข้า โอ้โห เจ โอ้โห มาอีกรอบ ปะโถ ไม่มารอบเดียวกันละปะโถ เออ เอา scatter ไม่ได้ ให้ลุ้น ไม่ให้ลุ้น scatter นี่ถือว่ามาบ่อยนะครับ เข้า free spin ไปประมาณ สองสาม รอบแล้วถือว่าบ่อยนะ ผมว่าเดี๋ยวมีอีก จังหวะนี้ต้องมีแล้ว เข้า combo ครับผม มันต้องเข้า เออ เคไหม ไม่เค เอาม่วงได้สวย วายมาเชื่อม ไปดิครับ สวย อื้อหือ ต่อไหม อื้อหือ ถ้าต่อได้นะ โอเค เขียวลง โอ้โห ไม่ลง น้ำเงินมาเพียบ ยังได้ไหม เออ เขียวสวยครับผม สิบต่อไหม ไม่ต่อ เสียดาย อื้อหือ โห กดมือไม่เข้า ขยับเลยครับผม ใจต้องถึงแล้วล่ะ จังหวะนี้ โอ้โห ครึ่งจอ เอา วายไม่คอมโบ เสียดาย น่าจะได้ สิบสอง น่าจะได้ ไป สามสิบ ดู ใครที่ชอบเล่นสล็อต สล็อต พี จี นะ <laughs> ลิ้น ลิ้นแข็ง ใครที่ชอบเล่นสล็อต พี จี นะ หรือเล่นสล็อตอยู่แล้วนะครับผม เว็บ <laughs> กระตุกเลย เว็บตรงของเรานะครับผมมีให้เล่นทุกค่าย มีหลายเกมมากนะ แต่ว่าค่ายที่แตกดีที่ผมเล่นก็คือ พี จี นี่แหละครับผม เว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์เนาะ ข้อดีก็คือฝากถอนนะครับ ไม่มีขั้นต่ำ แล้วก็รับโอนหมดครับ ทั้งแอปธนาคาร True Wallet ได้หมดครับทุกช่องทาง โอ้โห สวยช็อตนี้ ไม่ไหวก็ต้องได้ scatter ปาบเข้าไว้ มาลุ้นต่ออีกที เขียวลงไหม เขียวลงไหม เขียวลง อือหือ สวย scatter ห้า โอ้โห combo ดิ อีกทีไหม เย็ดเค scatter เจ็ด เอาดิ สิบหกรอบ สิบหกรอบ มันต้องได้สักหน่อยแล้วปะ มันต้องแตกแล้วปะ โอ้โห สวยมาสวย เปิดมาสวย สิบไหม อือหือ ไม่ combo ละพ่อ อุ้ย พูดผิดแม่ ต้องเป็นแม่ ผู้หญิงเนาะ <laughs> แม่สาวน้อย combo ให้พี่หน่อยน้อง มา เออ เขียวแล้ว ม่วงไหม อื้อหือ ม่วงไม่มา อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่เงียบดิ <laughs> ไม่เงียบดิครับ โอ้โห ทีเดียวแล้วไปอย่างงี้ไม่หนุกเลยอะ มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย โอ้โห อุตส่าห์ได้ตั้งเจ็ดตัวแล้วเนี่ย อื้อหือ เอต่อ โอ้โห เจน้อยอะ เจตัว สามตัว เฮ้ย น้อยไป โอ้โห จะหมดรอบแล้ว <laughs> เงียบเกิน โอ้โห เสียงแอร์ดังแล้วเนี่ย รอบสุดท้ายมาหน่อย โอ้โห จบเลย รอบสิบสี่ โอ้ ดีใจเกอร์ โอ้โห scatter ตั้งเจ็ดตัวนะ เสียดายครับ โอเค มา ม่วงลง ไม่ลง โถ อืม ต่อไหม เออ วายช่วย เขียวมา อืม คิวได้อยู่ เขียวลง โอ้โห สิบเต็มตับ กดแดง ยังทรงๆอยู่นะฮะ ยังอยู่ที่แถวแถวพันห้า ไม่ได้แล้ววะ อ้าว สิบ สิบได้เหรอ เออ คอมโบด้วยนะ สิบไหมน่ะ เออ ต่อดิ คิวลงมา อื้อหือ ได้เค คิวไหมล่ะ ไม่ได้ โอ้โห อ่ะ ไหนๆก็ได้ละ สามสิบรอบไป อื้อหือ ใครที่ยังดูอยู่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ๋อ ผมลืมบอก ช่วงเวลาที่เล่นอันนี้ก็คือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับผม คอมโบดีมากๆครับผม ลองเล่นดูครับ อ่า scatter มาอีกแล้ว free spin อีกแล้วครับผม ได้บ่อยมากๆ โอ้โห ได้บ่อยขนาดนี้ มันต้องมีแตกแล้วไหม มา เงียบอีกแล้ว โอ้โห ให้ free spin แต่เงียบแบบนี้ก็ไม่น่ารักนะเนี่ย เอาเขียวไปสิ ต่อด้วย อื้อหือ เจ เออ สวยเต็มจอ มา เขียวลง สวย วายเชื่อมไหม โอ้โห สิบไม่ลง เท่าไหร่ เท่าไหร่ เมกะเปล่า เท่าไหร่วะ โอ้โห ได้แค่ก้อนโตนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ มา ไปต่อครับ ชีวิตต้องไปต่อ อีกสักหน่อยมา เออ scatter มาบวกหน่อยดิ หืม ถ้าได้ scatter มาบวก spin นะ รอบนึง โอ้โห ไม่ให้ความหวังเลยครับผม ไม่ได้ก็แปลว่าไม่ได้ <laughs> อืม ยังไงดี ห้าร้อยกว่าบาท อ่า ขึ้นมาแตะ สองพันหนึ่ง แล้ว มีตังค์เที่ยวนะครับผม ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้ มันต้องอีกดิ ไหวไหม รู้สึกเริ่มตื้อๆนะฮะ เอาเป็นว่าได้ตังค่าโรงแรมแล้ว เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ โอเค จบแล้ว สวัสดีครับ